พามาชมบ้านเดี่ยวที่ได้ใช้ชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติ อยู่สบายสไตล์ Creative Modern ฟังก์ชันบ้านดีพร้อมมี Double Inner Courtyard ที่ The Arbor ดอนเมืองแจ้งวัฒนะค่ะ สวัสดีค่ะ จิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ วันนี้ค่ะ จิ๊บอยู่ที่โครงการ The Arbor ดอนเมืองแจ้งวัฒนะค่ะ โครงการนะคะตั้งอยู่บนถนนเลียบคลองประปาค่ะ เป็นทำเลที่มีศักยภาพนะคะ โดยที่ติดถนนหลายสายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนศรีสมาน ถนนแจ้งวัฒนะ ถนนสงประภา ถนนติวานนท์หรือว่าถนนวิภาวดีรังสิตค่ะ ใกล้กับทางด่วนพิเศษศรีรัชรวมถึงใกล้สนามบินดอนเมืองเดินทางเพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้นเองนะคะ นอกจากนั้นค่ะยังใกล้ห้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรบินสันนะคะ หรือว่าจะเป็นเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ ส่วนรถไฟฟ้าค่ะ ใกล้รถไฟฟ้า 2 สาย ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดง และรถไฟฟ้าสายสีชมพูค่ะ โดยโครงการ The Arbor ดอนเมืองแจ้งวัฒนะ พัฒนาโดยบริษัท Asset White จำกัดมหาชนค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมดถึง 25 ไร่ และก็เป็นพื้นที่ส่วนกลางถึง 4 ไร่ด้วยกันค่ะ ที่ดินเริ่มต้นก็มีตั้งแต่ขนาด 50 ตารางวา ไปจนถึง 129 ตารางวาค่ะ แบบบ้านนะคะก็มีถึง 4 ขนาดนะคะ ให้เลือกเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของคนที่อยู่อาศัยนะคะ แบบบ้านแรกค่ะ Ash ค่ะ ขนาดไซส์ S ค่ะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 217 ตารางเมตร เป็น 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะ แบบบ้านที่ 2 ไซส์ M ค่ะ Aether นะคะ พื้นที่ใช้สอย 246 ตารางเมตรค่ะ เป็น 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถค่ะ ไซส์นี้ก็จะเหมาะกับคนที่เริ่มอยากจะมีลูกนะคะ อยากจะขยายครอบครัวค่ะ ไซส์ต่อมาเป็นไซส์ Blossom ไซส์ L ค่ะ พื้นที่ใช้สอย 290 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถค่ะ และก็มีพื้นที่นะคะใหญ่ที่สุดนะคะ เป็นแบบบ้าน XL Breeze ค่ะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 327 ตารางเมตร เป็น 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ แล้วก็ 3 ที่จอดรถค่ะ ในส่วนของคลับเฮาส์ของที่นี่นะคะ มีทั้งสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ Co-working Space ห้องออกกำลังกายท่ามกลางบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ดีไซน์สวยๆ ด้วยผนังกระจก ที่ทำให้คุณได้ใกล้ชิดกับ Amber Park สวนส่วนกลางขนาดใหญ่ของโครงการ และที่สำคัญยังมีทะเลสาบใจกลางโครงการอีกด้วยค่ะ โดยบ้านหลังแรกที่จะพาทุกคนมาชมนะคะ เป็นแบบบ้าน Type M ที่ชื่อว่า Aether พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 246 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถค่ะ เข้ามาภายในตัวบ้านค่ะ จะเจอในส่วนของ foyer นะคะ หรือบริเวณที่เราสามารถถอดรองเท้านะคะ ก่อนที่จะเข้าภายในตัวบ้านนะคะ ตรงนี้จริงๆแล้วสามารถที่จะ built in เป็นตู้วางรองเท้าได้เต็มเพดานเลยนะคะ และด้านล่างค่ะก็จะมีห้องจำลองเป็นห้องออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้ค่ะ บางทีเรายังไม่ได้มีแบบลูกๆเนาะเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนห้องตรงนี้เป็นห้องอเนกประสงค์ได้ ซึ่งภายในห้องเองก็มีห้องน้ำส่วนตัวเช่นเดียวกันค่ะ ความน่าสนใจในการออกแบบของ The Arbor นะตรงที่จิ๊บเข้ามาแล้วประทับใจคือการออกแบบให้ทุกส่วนเนี่ยสามารถใช้งานโดยที่เราอยู่กันเป็นครอบครัว แต่ถ้าเกิดใครทำกิจกรรมตรงบริเวณไหนเนี่ยเราก็จะมีความเป็นส่วนตัวแล้วก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ยค่อนข้างเยอะมี Inner Courtyard นะคะอยู่ตรงกลางบ้านด้วยนะคะ ที่สำคัญตรงนี้ค่ะ การออกแบบน่ารักมากเลย คือจะมีเป็นเหมือนคล้ายๆกับ corner เล็กๆนะคะ ที่เราสามารถเป็นห้องนั่งเล่นอีกห้องหนึ่งก็ได้ หรือจะทำเป็นมุมอ่านหนังสือของลูกๆก็ได้นะคะ แล้วก็เชื่อมมาที่ living area ตรงนี้ และบริเวณด้านหลังเองค่ะ ก็จะมีในส่วนของเป็นที่นั่งพักผ่อน outdoor นะคะ ซึ่งปกติแล้วบ้านในสมัยก่อนเนาะชอบเอาสวนไปอยู่หน้าบ้าน ซึ่งบางทีมันไม่มีความเป็นส่วนตัวแต่ตรงนี้ค่ะ เราสามารถทำกิจกรรม outdoor ได้ แล้วก็ที่สำคัญมีความ private มากนะคะ
ซึ่งตรง living area นี้นะคะ ก็จะเชื่อมกับพื้นที่ dining area โดยที่บ้านตัวอย่างนี้ทางโครงการจัดมาเป็นแบบ 4 ที่นั่ง แต่จริงๆ แล้วพื้นที่บริเวณตรงนี้สามารถจัดได้เป็น 6-8 ที่นั่งได้เลยค่ะ
ที่สำคัญค่ะด้านหลังก็จะเป็นครัวค่ะ ซึ่งครัวที่นี่นะคะจะออกแบบให้เป็นครัวปิดค่ะ เราสามารถทำเป็นครัวฝรั่งครัวไทยได้เลยนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อไปยังพื้นที่ลานซักล้างด้านนอกค่ะ ขึ้นมาบนพื้นที่ชั้น 2 ค่ะ จะเป็นพื้นที่สำหรับห้องนอนทั้งหมด 3 ห้องนอนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นเหมือนมี Double Living Area ค่ะ ก็เป็นพื้นที่ที่สามารถจัดเป็น Living Area บนชั้น 2 ได้นะคะ สิ่งที่จิ๊บชอบเลยก็คือพอขึ้นมาแล้วเนี่ยแสงธรรมชาติคือเข้ามาทุกทิศทางเลยค่ะทุกคน บางทีเราอยู่ตอนกลางวันก็ไม่จำเป็นที่ต้องเปิดไฟเลยและที่สำคัญนอกจากช่องแสงแล้วนะคะ ด้วยความที่เป็นบ้านเดี่ยวและเน้นธรรมชาติ บริเวณทางขึ้นบันไดเนาะมันก็มีพื้นที่ที่สามารถไปวางต้นไม้ได้นะและที่สำคัญค่ะตัวบ้านเองเนี่ยจะมีการดีไซน์ที่ใช้ตรงส่วนของที่เป็นผนังทึบและกระจกเนี่ยสลับกันไป นอกจากจะได้เรื่องแสงนะคะ ความสวยงามนะคะ ที่สำคัญคือเรื่องของความเป็นส่วนตัวค่ะ การออกแบบห้องนอนแต่ละห้องที่นี่นะคะ ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของพื้นที่การใช้สอยเนาะอย่างห้องนี้เองตอนที่เป็นน้องๆเด็กๆหนูๆเนาะก็เป็นเตียงเล็กได้ แต่ถ้าลูกโตแล้วอยากจะปรับเป็นเตียงใหญ่ก็สามารถใส่เตียง 5-6 ฟุตได้เลยนะคะ แถมภายในห้องเองเนี่ยก็มีพื้นที่ใช้สอยพอที่จะออกแบบใส่ทั้งทีวี cabinet นะคะ หรือจะมีโต๊ะทำงานภายในห้องก็ยังได้เลยในเรื่องการใช้งานตรงนี้ก็คือว่าเรื่องของห้องน้ำ walk-in closet ค่ะก็เป็นการเชื่อมต่อของการใช้งานที่ถือว่าออกแบบมาได้ดีทีเดียวค่ะ ห้องเองก็จะดูโปร่งมากๆนะคะ เพราะว่าฝ้าถึงเพดานเนี่ยสูงถึง 3 เมตรค่ะทำให้ห้องนี้มันดูแบบว่ากว้างขวางนะคะ แล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไปสำหรับถึงแม้จะเป็น second bedroom ค่ะ และห้องนอนที่ 3 ค่ะ ปกติอย่างที่จิ๊บบอกไปว่าบ้านหลังนี้อาจจะเหมาะกับคนที่มีครอบครัวเล็กไม่ได้มีลูกเยอะนะคะ ห้องก็เลยออกแบบให้เป็นห้องทำงานค่ะ ซึ่งออกแบบมาได้สวยทีเดียวค่ะ เป็นห้องทำงานแบบ feel CEO ในซีรีส์เกาหลีได้เลยนะคะ ก็ถือว่ากว้างขวางนะคะที่สำคัญค่ะ ช่องแสงเยอะเวลาที่เรานั่งทำงานนะคะ ก็ทำให้แบบเราไม่ต้องแบบเปิดไฟก็ได้ หรือว่าทำให้เรามีสมาธิในการทำงานมากขึ้น เพราะว่าหน้าต่างเองค่ะมีความ p r i v a t มากๆเลย เรามองไม่เห็นเพื่อนบ้านนะคะ แล้วห้องที่เป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ค่ะ คือห้อง Master Bedroom ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ คงไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ที่ master ชั้น 2 จะมีต้นไม้อยู่ในห้องของเรานะคะ แต่ที่นี่ค่ะ นอกจากจะมี Inner Courtyard อยู่ด้านล่างแล้วนะคะ ด้านบนนะคะ ยังสามารถที่จะปลูกต้นไม้ใหญ่แบบจริงๆได้เลย คือปกติเราอาจจะใส่แค่เป็นกระถางต้นไม้ใช่ไหมคะ แต่ที่นี่ค่ะ โครงสร้างเขาเองเนี่ยรองรับการปลูกต้นไม้ใหญ่ได้เลยนะคะ ความน่าสนใจของการออกแบบ Master Bedroom นะคะ คือพอเราเข้ามาเจอ Inner Courtyard ที่เป็นแบบต้นไม้สวยๆแล้วนะคะ ห้องนอนนี้ก็คือทำไซส์มาออกมาแบบโอเคเลยนะคะ ตอนนี้คือเตียงใส่ 6 ฟุต หรือถ้าใครอยากจะมีแบบ extra bed นะคะ เป็น 7 ฟุตก็ยังมีพื้นที่ในการใส่เตียงได้นะคะ ช่องแสงไม่ต้องพูดถึงตัวจิ๊บเองเนี่ยเป็นคนชอบช่องแสงมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสามารถเปิดรับลมภายในบ้านเราได้ด้วยนะคะ เพราะความกว้างค่ะ ระหว่างระยะเตียงแล้วก็ระยะทีวีค่ะ สามารถใส่ทีวีไซส์ใหญ่ได้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู walk-in closet กันค่ะว่ามีความน่าสนใจยังไง Walk-in closet อันนี้เหมือนเป็นห้องแต่งตัวเลยค่ะทุกคน คือพอเชื่อมมาจากห้องนอนเนาะ ตรงนี้ก็เชื่อมไปห้องน้ำ อาบน้ำเสร็จก็มาแต่งตัวตรงนี้นะ พื้นที่ก็สามารถที่จะ built in ตู้เสื้อผ้านะคะ ฝั่งคุณผู้ชายของคุณผู้หญิงได้เรียบร้อยเลย และนี่ดีไซน์คือจริงๆตรงเนี้ยมันเป็นกระจกค่ะทุกคน เราก็สามารถที่จะเปิดรับแสงได้ เวลาที่เราอยากจะแต่งตัวอยากสร้างความ private เนาะ ก็สามารถเลื่อนปิดแบบนี้ได้ นี่เป็นดีไซน์ที่โครงการเนี่ยทำให้ดู แล้วก็พื้นที่ตรงกลางตรงนี้ค่ะยังสามารถที่จะทำเป็นตู้เก็บของนะคะ สามารถใส่เนคไท accessory ของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายได้เลย ส่วนตัวห้องน้ำนะคะ คือใหญ่มากทุกคน จะแยกในส่วนของ shower แล้วก็อ่างอาบน้ำก็คือให้มาแบบนี้เลยจากคริสติน่านะคะ เป็นอ่างอาบน้ำแบบลอยตัวนะ ก็เพิ่มความ modern เก๋ไก๋สำหรับห้องน้ำแบบนี้ด้วยนะคะ ส่วน material ที่ใช้ทั้งหมดนะคะ ที่เห็นทั้งหมดนี้โครงการจัดมาให้แบบนี้เลยค่ะ แบบบ้านที่ 2 ที่จะพามาชมนะคะ เป็นไซส์ L ค่ะ หรือแบบบ้าน Blossom ค่ะ ตามชื่อเลยที่บอกไปก็คือเหมือนอยู่ในช่วงวัยชีวิตที่กำลังเติบโต คนมีครอบครัวแล้วกำลังเบ่งบานนะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 290 ตารางเมตรค่ะ เป็น 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำเหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่เพิ่มเติมมาคือจะมีห้อง maid เพิ่มขึ้นมาค่ะ ตรงนี้ค่ะก็เป็นพื้นที่ living area ที่มี open space นะคะ สามารถ connect นะคะไปที่ living area และ dining area ได้นะคะ อย่างดีไซน์ตรงนี้ความเก๋ไก๋คือนี่ยกแกรนด์เปียโนมาไว้ด้านนี้ได้เลยนะคะเผื่อเพื่อนมาบ้าน เผื่อมีลูกๆนะคะ อยากให้เรียนเปียโนนะคะ ห้องนี้ก็คือสามารถที่จะ create นะคะ พื้นที่ใช้สอยตามนี้ได้เลย ส่วน inner courtyard ของหลังนี้ค่ะ ก็จะอยู่พื้นที่ด้านหลังค่ะ connect จากการใช้ชีวิตภายใน indoor ไป outdoor ได้ และด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ แต่วันนี้โครงการเขาจัดเป็นห้องเหมือนห้องทำงานนะคะ ไว้ด้านล่างก็เป็น space อีก space หนึ่งที่จิ๊บชอบมากๆเลยค่ะ พื้นที่ทานข้าวนะคะ นี่ใส่โต๊ะกินข้าวแบบใหญ่ๆได้เลยทุกคน อันนี้คือ 6 ที่นั่งนะคะ หรือจะเป็น 8 ที่นั่งก็สามารถทำได้ แล้วก็เชื่อมไปยังห้องครัวค่ะ ไม่ได้แยกครัวไทยครัวฝรั่งอะไรขนาดนั้น เพราะว่าบางทีเราไม่ได้ทำครัวหนักเนาะ แต่ถือว่าเนี่ยเขาเตรียมพื้นที่ในการทำครัวเป็นครัวปิดออกมาได้ดีทีเดียวนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อไปที่ห้องแม่บ้านลานซักล้างค่ะ สิ่งสำคัญคือจิ๊บว่าพื้นที่ใช้สอยของเขาอ่ะมันรู้สึกเหมือนแบบมันโปร่งมันโล่งนะคะ ด้วยตัว floor to ceiling จากด้านล่างเนาะก็เป็น 3 เมตร ด้านบนก็ 3 เมตรนะคะ มันโปร่งมากๆ ช่องแสงเอยช่องกระจกเอยก็ค่อนข้างเยอะ อย่างที่ The Arbor เนี่ยเน้นความเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็สามารถอยู่ในบ้านของเรา แต่ก็ได้สัมผัสบรรยากาศที่ร่มรื่นจากภายในบ้านเราได้เลยค่ะ ขึ้นมาบริเวณชั้น 2 ค่ะทุกคนคือพื้นที่ตรงนี้ชอบมาก ๆ เลย คือมันเป็น space ที่เป็นเหมือน Double Living Area อยู่บนชั้น 2 นะคะ แล้วก็ Connect ไปที่ Inner Courtyard
อย่างที่บอกไป Inner Courtyard เป็นจุดเด่นของโครงการที่นี่เลยค่ะ เพราะที่นี่เขาให้ต้นไม้พร้อมระบบน้ำมาด้วย โดยบริเวณนี้ก็จะมีพื้นที่ outdoor ที่ให้เราได้สามารถนั่งรับลมชมวิวได้เลยค่ะ
อย่างตรงนี้นอกจากจะนั่งนะคะชิลได้แล้วนะคะบริเวณนี้ค่ะทำเป็นห้องเหมือนคล้ายๆกับห้องทำงานได้อีกห้องหนึ่งเลยนะ ถ้าในอนาคตเราอยากต้องการความเป็นส่วนตัวจะปิดกั้นตรงนี้เป็นอีกห้องหนึ่งก็ยังทำได้เลยนะคะ หรือเปิด Open Space ไว้แบบนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแบบชิลๆสบายๆเลยแหมห้องนี้จะบอกว่าเป็นห้องอะไรดีอะจะเป็นห้อง Entertainment Room สำหรับคนในบ้านก็ได้ จะมาดูหนังก็มาดูเหมือนกันไม่ได้นะ ต้องมีแยกห้องดูหนังนะอย่างห้องเนี้ยค่ะ เป็นห้องที่จริงๆเขาดีไซน์มาสำหรับเป็นเหมือนกับทั้งในส่วนของแบบบาร์เล็กๆ อยู่ด้านหลัง มีที่แบบเก็บไวน์นะคะ หรือว่าเราจะมานั่งดูหนังดูซีรีส์ถึงแม้จะมี living room อยู่ด้านล่างอยู่ชั้น 2 แล้วนะคะ แต่เราอยากจะดูหนังที่แบบเฮ้ยได้พื้นที่ private มากขึ้นนะคะ หรือว่าจะใส่จอทีวีใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ก็สามารถจัดห้องนี้เป็นแบบนั้นได้เลยเนาะ แต่ยังไม่สุดเพียงเท่านี้นะ ในบ้านหลังนี้ยังมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้อีกค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ Second bedroom ค่ะที่นี่ที่จิ๊บชอบที่สุดในห้องเนี่ยก็คือการที่แบบมันมีช่องแสงที่มัน connect ไปที่ inner courtyard ค่ะทุกคน แล้วที่สำคัญค่ะคือพื้นที่เขาค่อนข้างใหญ่เนาะมันก็เลยใส่ space ของต่างๆ ได้ค่อนข้างดี ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโต๊ะแต่งหน้านะคะ ที่เชื่อมต่อไปยัง walk-in closet แล้วก็เชื่อมไปที่ห้องน้ำค่ะ คือสำหรับเตียงเองก็สามารถใส่เตียงแบบขนาดใหญ่ได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นการออกแบบที่จิ๊บว่าเป็นห้องนอน second bedroom ที่มีขนาดพื้นที่ใช้สอยได้เยอะมากๆเลยค่ะ และไฮไลท์สำหรับห้องนอน Master Bedroom ค่ะทุกคนคือ floor to ceiling สูงถึง 3.5 เมตรนะคะ คืออยากให้ทุกคนเห็นความโอ่โถงมากๆเลยนะคะ มันทำให้ห้องดูโปร่งโล่งมากๆนะคะ ตรงนี้จริงๆแล้วมีช่องแสงนะคะ แต่ว่าเวลาเรานอนเราก็ไม่ต้องการที่จะมีช่องแสงเยอะใช่ไหมคะ เราก็สามารถดีไซน์เป็นหัวเตียงนะคะ ปิดแบบนี้ไว้ได้นะคะ ตามที่บ้านตัวอย่างเขาทำไว้ให้ดูค่ะ และสำหรับ walk-in closet นะคะ อยู่ด้านหลัง นี่โอ้โหอลังการใหญ่โต สามารถที่จะ built in นะคะ ตู้เสื้อผ้านะคะ เก็บของได้เยอะมากๆ อันนี้คือด้วยความที่ floor to ceiling มันสูงมากๆอะค่ะทุกคน มันก็เลยสามารถแบบทำชั้นเก็บของได้ค่อนข้างสูง สมมุติเรามีของที่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เราก็สามารถที่จะเอาเก็บไว้ด้านบนได้นะคะ แล้วบริเวณด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้า พื้นที่ตรงนี้จริงๆอะ layout เขาสามารถที่จะออกแบบมาเป็นประตูกั้นนะคะสำหรับ walk-in closet นะคะ ได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่ที่ใหญ่มากพอที่จะมีชั้นเก็บของตรงกลางแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะ และอย่างที่บอกไปค่ะ Master Bathroom ของที่นี่ค่ะก็จะมีอ่างอาบน้ำไว้นะคะ ให้จากโครงการแล้วเรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโครงการ The Arbor ดอนเมืองแจ้งวัฒนะจาก Asset Wise จิว่าเป็นหนึ่งโครงการที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ด้วยตัว location เองจะเหมาะมากๆสำหรับคนที่ใช้ทางด่วนเป็นประจำ เพราะว่าที่นี่คือสะดวกในการขึ้นทางด่วนแล้วก็เข้าเมืองมากๆเลย ที่นี่แบบบ้านเนี่ยมีความ modern ก็จริงนะคะ แต่ว่าจิ๊บว่ามันมีความครีเอทีฟที่มีการใส่ insight ของคนที่อยู่อาศัยเพิ่มมากขึ้น เหมาะทั้งสำหรับคนที่อยากจะเป็นบ้านหลังแรกด้วยไซส์ S ที่เริ่มต้น 217 ตารางเมตร ไปจนถึงไซส์ XL 327 ตารางเมตรนะคะ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ใช้สอยที่มีให้เลือกหลากหลายขนาด ที่สำคัญค่ะจิ๊บว่าเรื่องของการออกแบบเนี่ยตอบโจทย์มากๆเลย ได้ทั้งความ p r i v a t ได้ทั้งความธรรมชาตินะคะ รับรองว่าใครที่เข้ามาชมโครงการนี้จะต้องชอบเหมือนที่จิ๊บชอบแน่นอนค่ะ ตอนนี้โครงการเปิดให้ชมอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ก็เข้ามาชมความสวยงามของโครงการได้เลยนะคะ
โดยราคาขายของโครงการนี้นะคะ เริ่มต้นที่ 13-20 ล้านบาทค่ะ ใครที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE และเบอร์ติดต่อที่ขึ้นอยู่ในตอนนี้ได้เลยนะคะ
และเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารอสังหาสามารถติดตามอสังหาเรื่องจิ๊บๆได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ข่าวหน้าจิ๊บจะพาไปชมโครงการไหนอย่าลืมติดตามชมกันค่ะ